สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับพวกเด็กเกรียน และที่ผมจะมาพูดเนี่ยคือมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมต้องมาเจอเองแล้วมาได้สัมผัสเองเฮ้ยเห็นแล้วแบบ จิตแม่อยากจะด่าพ่อแม่ไม่ชิบหายเลยคือมึงเลี้ยงลูกมึงยังไงวะเนี่ยให้ลูกมึงมาเป็นแบบนี้วะไอชิบหายฮะคือแบบพ่อมึงตายก่อนที่ผมจะมาพูดถึงไอ้ที่เด็กที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยผมขอย้อนเรื่องราวไปวันที่ 9 ก่อนนะครับผมวันที่ 9 พฤษภาคม 2560 นะครับผมก็คือว่าคือผมเล่นเกมตอนประมาณ 4 ทุ่มนะครับผมไอเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเกม Rainbow Six นะครับผมง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเกมยิงกันนะครับผมแต่ว่าสามารถไต่ตึกนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมโดยการใช้สลิงนะไม่ใช่วิ่งไต่กำแพงนะไอชิบหายคือตอนนั้นเนี่ยผมก็คือแบบบอกตรงๆเลยว่าคือเล่นเกมมาทั้งชีวิตเนี่ยคือกูไม่เคยเจอเด็กเหี้ยเลยแบบว่าคือมึงจะปากดีเลยขนาดนี้มาก่อนวะเหตุการณ์มาชุลมุนบ้างครับผมคือฝั่งผมเนี่ยกำลังได้เปรียบใช่ไหมทางเรื่องด้านคนใช่ไหมอันนี้แหละมีการแบบเกิดการปะทะยิงกัน แบบว่านัวเนียกันมากแล้วทีนี้ คือผมเห็นเป้าหมายสุดท้ายใช่ไหมมาอยู่ตรงหน้าผมพอดีเลยแล้วผมก็ยิงเขาตายนะครับผมฝั่งผมชนะแล้วทีนี้ผมหันเมาส์นะครับผมหันเมาส์ไปทางขวาหันไปมองแล้วทีนี้เจอ player คนคนหนึ่งนะครับผมบ่นออกมาด้วยคำหยาบแบบว่าคือฟังไม่รู้เรื่องครับผมคือประมาณว่าคือแม่งกระแดะคือ แม่งกระแดะไอ้เหี้ยแล้วคือตอนแม่งพูดนะเสียงแม่งยังเด็กอ่ะไอ้ที่ผมบอกไอ้ที่ผมพูดว่าแม่งกระแดะเนี่ยคือแบบคือแม่งพูดภาษาอังกฤษไงแล้วแม่งพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะไอสัตว์แบบ อะไรของมันก็ไม่รู้คือแบบ what the fuck ฮะคือแบบมึงพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วมึงยังกระแดะพูดอะไอชิบหายคือมึงแบบเหี้ยอะไรของมึงวะไอสัตว์พ่อมึงตายคุยแล้วตอนนั้นนะคือผมไม่รู้จะพูดอะไรไงคือแบบได้แต่อึ้งแล้วทีนี้ผมก็ถามไปว่า โอ้ นั่นเสียงเด็กเหรอแล้วทีนี้เด็กมันก็ตอบกลับมาว่าคุยอะไรสัตว์เย็ดแม่คุยกูเด็กแล้วไงสัตว์แล้วมันด่าผมพ่อมึงอะแม่งพูดอย่างนี้ใส่ผมครับผมแล้วคือแบบคือตอนนั้นผมได้แต่ตะลึงคือแบบคือเจอครั้งแรกไงไม่เคยโดนด่าไงโดนเด็กด่าในเกมอะคิดดูนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตกูเลยนะเนี่ยไอสัตว์ไอสาเหตุที่มันด่าก็เพราะว่าตอนนั้นอะผมฆ่า ฝั่ง player ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมทำให้ทีมเราชนะแต่พอผมหันไปทางขวาปุ๊บเขาบอกว่า ผมนะไปแย่งเขา kill อ่ะเข้าใจไหมเหมือนแบบประมาณว่ากูเหมือนอารมณ์แบบว่าไงคือกูเล่น Dota อยู่อะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบคือแบบกำลังจะ kill ได้แล้วไงแต่ว่ามีคนมาลัดแทนเราคือแบบ คือมึงคือกูไม่เข้าใจเว้ยคือแบบคือกู kill ได้ไงคือมึงช้าไงแล้วมึงจะโวยวายทำเหี้ยอะไรไอสัตว์คือกูอยากรู้ไงคือมึง kill ได้แล้วมันทำให้หมอยมึงงอกได้ไงแหละเย็ดแม่สัตว์เหี้ยพ่อมึงตายไอชิบหายตอนนั้นน่าจะแคปชื่อแม่งเอาไว้ด้วยไอเหี้ยแล้วทีนี้ผมก็บอกไป โอ้ เด็กเหรอโอ้เสียงเด็กจังแล้วมันยังพูดคำเดิมนะครับผมว่ากูเป็นเด็กแล้วมันด่ากูเพิ่มเลยเย็ดแม่เงี้ยแล้วทีนี้ผมก็ โอเค คือ โอ้เด็กเหรอ งั้นไปละงั้นไม่เล่นแล้วแหละนะแล้วทีนี้ผมก็ออกจากห้องนั้นไปครับผมคือไม่เล่นไงคืออารมณ์มันแบบว่าไงคือแบบมันเป็นเกมมันคือมึงจะหัวร้อนอะไรวะคือกูไม่เข้าใจคือมึงแบบกูเข้าใจว่ามึงเป็นเด็กเว้ยแต่คือมึงเวอร์ไปเปล่าวะไอ้เหี้ยคือกูแค่แย่งมึง kill แค่ตัวเดียวเองนะเว้ยเฮ้ยไอสัตว์มึงโมโหอย่างเวอร์ไอชิบหายเอ้ยไอเหี้ยคือมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ออกจากเกมปิดเกมปิดคอมเรียบร้อยแล้วทีนี้นะผมผมก็พยายามจะลืมเรื่องนี้ไปนะครับผมแล้วค่อยไปเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังอีกทีหนึ่งแต่แล้วทีนี้ผมกลับมาเล่นเกม Rainbow Six วันที่ 10 ก็คือถัดมาอีกวันนึงแหละวันที่ 10 พฤษภาผมเล่นตอนเย็นคือประเด็นคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือโลกมันกลมหรือเซิร์ฟเวอร์มันแคบวะคือกูงงไงว่ามันเป็นเพราะเหตุบังเอิญหรือเป็นเพราะเหี้ยอะไรทำไมกูถึงมาเจอไอ้เหี้ยเด็กนั่น กูอยากรู้คือตอนแรกอะผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเป็นไอเด็กคนที่ผมเจอวันที่ 10 เนี่ยมันเป็นคนเดียวกับวันก่อนหรือเปล่าคือวันก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าชื่อแม่งนำหน้าไอตรงชื่อลงท้ายของมันเนี่ยมันจะพิมพ์คำว่า .th นะครับผมเป็นแบบประกาศให้เขารู้ว่ากูเป็นคนไทยกูเป็นคนไทยกู Thailand only ประมาณเนี้ยครับผมนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยนี่หรือเปล่าวะที่กูเล่นกับแม่งเมื่อคืนเนี้ยคือตอนนั้นผมกำลังโฟกัสมากกับการเล่นเกมตอนนั้นอยู่แล้วอยู่ดีๆคือเพื่อนแม่งอ่ะคือเพื่อนแม่งไม่รู้ชื่อเหี้ยอะไรอ่ะอยู่ดีๆแม่งก็พูดออกมาคือผมกำลังโฟกัสอยู่กับเรื่องเกมกำลังจริงจังใช่ไหมผมได้ยินเสียงเด็กนั่นพูดปุ๊บ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเมาส์กูแทบสะบัดไอ้เหี้ยอยากจะสะบัดเมาส์ไปโดนตัวหัวแม่งไงไอ้สัตว์อยากจะ คือแบบคือประมาณว่าคือแบบอารมณ์เหมือนแบบอยากจะปาเมาส์ไปโดนหัวพ่อแม่งไงไอ้สัตว์คือมึงจะพูดทำเหี้ยอะไรอะฮะไอ้สัตว์คือมันไม่ได้หนักหัวใครนะแต่มันหนักหัวกูนี่แหละไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนแบบไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบโคตรเซ็งอะคือก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะมาเจอไอ้เหี้ยเด็ก2คนนี้นะคือแบบโคตรได้อารมณ์อะของการคิวอะแล้วแบบคือพอมาเจอไอ้เหี้ยเด็ก2ตัวนี้แบบ มันคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เย็ดแม่ คือแบบอารมณ์เสียสัตว์อะคือมึงพูดออกมาแค่คำคำเดียวไม่ว่ามึงจะพูดคือแบบไม่รู้ว่ามึงจะพูดภาษาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่พอกูได้ยินปุ๊บนี่แบบคืออยากจะหันเมาส์แล้วไปยิงหัวแม่งเลยไอ้สัตว์คุณผู้ชมพอเข้าใจปะคืออารมณ์เหมือนแบบว่ากำลังชักว่าวเหมือนจะสุดแล้วอะแต่ว่าสื่อมีคนมาขัดอะไอชิบหาย อารมณ์เหมือนแบบนั้นเลยอะไอ้เหี้ยคือแบบโอ้โหโคตรเซ็งเลยหลังจากที่ได้ยินแม่งพูดแค่คำคำเดียวคือแบบอยากจะกดออกจากเกมเลยอะโอ้โหแบบคือตอนนั้นไม่มีสมาธิในการเล่นเกมเลยอันนี้พูดจริงๆนะคืออารมณ์แม่งแบบว่าคือกำลังจริงจังอะคือเข้าใจว่าคือแม่งแบบคือกูจริงจังอะไอ้เหี้ยกูจริงจัง gaming ไงไอ้สัตว์แล้วไปไปมามาอยู่ดีๆก็มีไอ้เหี้ยที่ไหนก็ไม่รู้พูดออกมาไอ้สัตว์คือพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้คือมึงพูดแบบโอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยนั่นมันเด็กนี่หว่าไอ้เหี้ยอารมณ์เสียเลยไอ้เหี้ยแม่เอ้ยคือแบบมันจะเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมของกูมากอะถ้ามึงไม่พูดอะไอ้เหี้ยถ้ามึงพูดแค่คำคำเดียวนะถ้ากูได้ยินเสียงเด็กอะไอ้เหี้ยกูหมดอารมณ์ในการเล่นอะบอกตรงๆนะไอ้สัตว์และส่วนสาเหตุนะครับผมว่าทำไมผมถึงได้มั่นใจว่าเป็นไอ้เหี้ยเด็กนั่นที่ผมเจอเมื่อวันก่อน หนึ่งเลย วันแรกที่ผมเจอแม่ง ชื่อแม่งเนี่ยนำหน้าด้วยตัว M ท้ายหลังเนี่ยใส่คำว่าจุด th อะเข้าใจปะคือพอมาเทียบกับวันล่าสุดที่ผมเจอคือแม่งก็มีตัว M นำหน้าแล้วลงท้ายด้วยคำว่าจุด th พอดีเลย 2 คือไอ้เพื่อนที่แม่งชื่อว่าจอมซ่า .th มันใช้ชื่อเหมือนกันอะจุด th ตอนแรกไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพวกมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า แต่รู้แค่ว่าไอ้เหี้ยจอมซ่าเนี่ยตอนที่มันพูดเนี่ยมันเป็นเสียงเด็กแล้วทีนี้หลังจากออกเกมไปกูจอยห้องใหม่หาห้องใหม่หวังว่าจะไม่เจอไอ้เหี้ยเด็กมาเล่นเกมกับกู พอจอยไปสักพักหนึ่งอ้าวไอสัตว์กูเจอคู่เดิมเลยไอ้เหี้ยมิสเตอร์กับจอมซ่าไอสัตว์แม่งมาเป็นคู่เลยไอ้เหี้ยกูเลยมั่นใจว่าไอ้เหี้ยนี่แหละคือเด็กวันก่อนที่กูเจอแน่นอนไอสัตว์ทำไมถึงผมคิดอย่างนั้นก็เพราะว่ามันคงไม่มีแบบว่าไง เด็กอายุประมาณ 18 จับคู่กับเด็กอายุ 9 ขวบมาเล่นเกมด้วยกันหรอกนะจริงไหมฮะมันไม่มีใครหรอกอยากจะเล่นเกมกับเด็กอะไอ้เหี้ยมันไม่มีใครทนฟังได้หรอกไอสัตว์บางคนอะคือเล่นไปสักพักก็คงจะหงุดหงิดไอ้เหี้ยฟังเสียงเด็กอะจริงไหมผมรู้เว้ยคุณผู้ชมต้องเป็นแบบผมเว้ยผมขอฝากถึงไอ้พวกเด็กเหี้ยๆทั้งหลายนะถ้ามึงดูคลิปกูอยู่นะครับผมคือเวลาเล่นเกมไหนเนี่ยครับผมขอแนะนำนะครับว่าอย่าเสือกไปปากดีให้ใครเขานะครับผมคือผมแนะนำนะครับว่าคือมึงไม่ควรจะปากดี ไม่ควรจะด่าพ่อล่อแม่เปิดไมค์หรือเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคือกูไม่ชอบไงคือพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนใช่ไหมคือมึงเล่นเกมเหี้ยอะไรแล้วมึงแบบต้องด่าพ่อล่อแม่คนนู้นคนนี้คนนั้นอ่ะคือมึงเป็นเหี้ยอะไรกูอยากรู้แค่นั้นอ่ะไอสัตว์พออยู่ตรงหน้าคีย์บอร์ดเนี่ยไอสัตว์แม่งปากดีชิบหายไอสัตว์ผมว่าถ้าเกิดเจอแบบต่อหน้านะผมแม่งคงไม่พูดเหี้ยหรอกแม่งคงหงอยอ่ะคงมุดเข้าไปในรูหีแม่แม่งไงไอสัตว์เหี้ยอารมณ์เสียชิบหายเลยไอสัตว์เวลาเราเล่นเกมอะไรผมแนะนำว่าเราไม่ควรจะปากดีนะผมเราควรจะพูดแบบสุภาพเรียบร้อย เป็นมิตรนะครับผมถึงคุณจะเล่นเกมแพ้ก็อย่าสบถคำหยาบออกมาถึงคุณจะเล่นเกมชนะคุณก็อย่าพิมพ์คำว่า easy GG นะครับผมอย่าพิมพ์กูเกลียดไอ้เหี้ยนะครับผมกูขอฝากแต่ไอ้พวกเด็กเหี้ยทั้งหลายแหละที่มึงดูคลิปกูอยู่ตอนนี้นะครับผมเอาละครับผมก็กูไม่รู้จะมาพูดเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้กูรู้สึกโล่งอย่างบอกไม่ถูกนะครับผมที่แบบได้พูดถึงไอ้พวกเด็กเหี้ยนี่แม่งมาผมหวังว่าคุณผู้ชมจะ enjoy กับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมกด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part นะครับสำหรับวันนี้ก็
Take this bitch.